เป็นไงนี่ล่ะค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหวยเด็ดเลขดังครับผม
เอาไปกินกินข้าว
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาขอโชคขอลาภนะครับ
บ่ได้แกะงามเด้
ปู่นะครับเนาะ
แกะยากเนาะ
ปู่โพนใหญ่ครับผม จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ เด้อ ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปของเราอยู่เนาะ
แกะยากหลาย
ให้กำลังใจพวกผมครับผม
โอ้ยเนาะกวนดีอยู่ดอกนี่น้อยๆนี่ก็ได้
หวยลาววันที่ยี่สิบสามครับผมวันพุธเนาะ โอ้มื้อนี้ลมแรงหลายครับผม
โกโก้ก็หนีเนี่ยโอ้ยจะเป็นโมโหจากโกโก้ก็ได้กวน
อืม กวนดีแท้น้อ
กวนทุกสถานการณ์นะเฮานี่หึอ่ะโอเคอืมกวนอีดีว่ะ
โอ้ย หนาว พู้นน่ะเสียงลมครับพี่น้อง ลมแรงมื้อนี้ เออ แยงมาแบบเรา โอ้ย โอ้ย ลมแรงหลายพี่น้องมื้อนี้ อ้าย เอานะครับ มาเบิ่งบัดนี้ขอ เลขปู่บัดครับผม
ว้ายหนาวหนาว
ขอ
เนาะโอเคนี่
ขอเลขท้ายสองตัวเด้อพ่อใหญ่เอ้ย หวยลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสามวันพุธนี้เด้อพ่อใหญ่ให้โชคให้ลาภลูกหลาน เอฟ ซี ผู้สุคนเด้อ ลมหลายมื้อนี้ คือลมแท้ มื้อใดสิเซาลม เพิ่นว่ามื้อใดปู่เคน โอเค อ้าวพ่อใหญ่บัดนี้
วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเจ็ด
เขียนให้ เขียนให้ลูกหลานงามงามเด้อ ให้ลูกหลานแปลง่ายง่าย เป็นเลขศูนย์ก็จอดกันเลยเด้อพ่อใหญ่ เลขศูนย์ แม่น
ศูนย์
เลขศูนย์ เลขศูนย์ เนาะ เลขศูนย์พี่น้องบ้านนี้ ไม่เกี่ยวอะไร
จอดเขาคือเก่า
ไม่เกี่ยวใน
โอ
โอ้
ย
เลขพ่อใหญ่เขียนให้งามเลยครับบัดนี้โตใหญ่เลยบัด
สิมีอีกว่าจั
นี่
กเลขศูนย์
เลขศูนย์อีกบ่จักเนาะ
อืม ขออีกตัวหนึ่งเด้อพ่อใหญ่ให้มันชัดๆโลดเด้
ตัวหนึ่งจะชัดโหลดพ่อใหญ่
อ อืม
ลม ใครลมประมาณนั้น อ๋อมาอีกตัวหนึ่งเด้อปู
นี่ขันคือเลขสามแท้
เลข เลขสามเลย
อ้าวในขันคือเลขสามแท้
เนาะ
เออ
เลขสามว้าพ่อใหญ่
พอแล้ว
เออหมดละ
เอ้
เนาะ
ย แปลว่ายากหรอกเขียนงามปานนี้
อ้าวบาดนี้โอ้เลขสามงามหลายเว้ยเลขสามนี่เนาะ
อืม
เลขสามพี่น้องศูนย์สามเว้ย
อืม
โอ้แปลง่ายเด้งวดนี้พี่น้องเอาเอาเอาครับมาครับ
อืม งาม เออ
แง่ไฟมาเอ้ย
งามเลย
อ้าวนะครับมาแปลนำกันครับพี่น้องบาดนี้ลวดนี่แปลง่ายอยู่ครับผมนี่เนาะเลขสามแล้วนี่พี่น้องนี่
ไหลลื่นๆโลดเนาะ
เนาะเบิ่งจั่งซี้ก็เลขสามครับพี่น้องบ่ได้แปลยากเนาะงวดนี้เนาะ
อืม นี่เด้มันเกี่ยวเข้ามานี่ อืม งามคือหยัง
ศูนย์สามสามศูนย์ครับผมงวดนี้เอาคันพี่น้องแปลได้ตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเด้อครับเด้อว่าแปลคือกันกับผมบ่เนาะ
พลิกมา
เอาเดี๋ยวพลิกให้พี่น้องเบิ่งกันครับโอ้ลมแรงแต่ว่า
สอง
โอ้เบิ่งสิก็เลขสามแหล้ว
เลขสามเขียนให้งามหลาย
พลิกทางใดก็เลขสามครับพี่น้อง
เออ
เบิ่งจั่งซี้ก็เลขสามครับพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ชัดคือทางนี้เนาะทางเก่าชัดกว่าเด้
ทางนี้ที่ชัดกว่า
นี่ครับเด้อพี่น้องศูนย์สามครับพี่น้องศูนย์สาม
งามหลาย
แปลบ่ได้หลายตัวงวดนี้เนาะแปลได้
ตัวนี้ดิ
ตัวนี้ก็สิเป็นเลขศูนย์แล้วผมว่าพี่น้องนี่
เพิ่นจอดกันเนาะ
มันจอดกันเนาะนี่เอาคันพี่น้องแปลได้ตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเด้อครับเด้อ
สงสัยมีสาม
ขอให้ได้โชคได้ลาภกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย
งามอีหลี เออเลขหนึ่ง หนึ่ง
อันนี้เลขศูนย์ครับผมผมว่าเนาะพี่น้องว่าเป็นเลขหยังก็จังคอมเมนต์บอกครับผมผมว่าศูนย์สามครับผมเอ้ามันมีแนวเขียนบ่
บ่บ่เขียน
หืออืมศูนย์สามแล้วพี่น้องเด้อนะครับผมเป็นแนวทางครับผมหวยลาวพัฒนาเนาะพี่น้องก็ท่านมักก็ตามครับบ่มักก็ผ่านบ่เป็นหยังเนาะงวดนี้ปู่เพิ่นเขียนให้
อืม แปลบ่หลายตัวเนาะศูนย์สาม งามงาม
งามครับผมงวดนี้
เฮ็ดค่ะ
แปลบ่ยากเลยครับผม
อืม
เอาให้ออกตรงๆเด้อปู่เข้าทั้งบนทั้งล่างโลดงวดนี้หวยลาวพัฒนาโอ้มื้อนี้ก็ลมแรงหลายครับพี่น้องบัดนี้โอ้เอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะก็ไปพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย
โอ้ย
เลขงามเนาะ
เขียนเลขสามที่งามหลาย
โอ้เลขสามเนาะงามเด้แต่เรา
คันเน้นก็เน้นอีสามนี่ล่ะ
เนาะ
อืม
ศูนย์สามเลขสามงาม
ศูนย์สามหนึ่งสามจั่งซี้ซื้อนี่
อืม อืม
เกี่ยวคันสิเกี่ยวมาจั่งซี้นะหนึ่งสามก็ได้
เนาะ เลขสามให้มันเอาออกตัวนี้เนาะเอาออกเนาะ
อืม อืม อืม
เป็นเลขสามงามที่ให้มันออกนี่เนาะ
อืม เลขสามเราก็บอกมันเพิ่นเออ
บ่แต่เราจับออก ก็สิเป็นเลขสามงามเลยเนาะนี่เนาะ นี่สาม
เพราะว่าลมมันพัดมันก็สิจอดมาพี้ล่ะถือก็อืม
อืมให้มันเอาออกก็นี่สามเนาะ
อืม
ศูนย์สามบ่ยากเดะนี่ เลขตัวเดียวเท่านั้น
ศูนย์ ศูนย์สามหนึ่งสาม คัน คันเพิ่นเกี่ยวมาจั่งซี้นะ คันบ่มาจั่งซี้เนาะ
อืม
แปลบ่ยากเด้อค่ะ คันตัว ตัวนี้เป็นหนึ่งก็ได้ คันเพิ่นมาทางนี้อีกเอาออกนะ
เออ
เพราะว่ามันจอดกันนะค่ะ
เนาะศูนย์สาม
หนึ่งสามศูนย์สาม แต่เน้นๆก็ศูนย์สามนี่แหละค่ะ
แต่ว่า อืม อันเน้นๆก็ศูนย์สามตัวเดียวครับพี่น้อง ศูนย์สามสามศูนย์
อืม
จั่งบ่หลายโตเนาะ
เออ
แต่ว่าเลขก็งามอยู่นี่แนมเบิ่งก็ศูนย์สาม สามศูนย์เนาะ เลขมักมีศูนย์เด้อเลขลาวนี่เนาะ
อืม งามอยู่พ่อใหญ่ให้งาม
โอ้ลมแรงหลายพี่น้องมื้อนี้ อืม เอานะครับ ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ กดไลก์กดแชร์ครับผม
ส่องกระจก
เออ นะครับ ตอนนี้ก็ได้เหล้าขาวเนาะครับเนาะ มาให้พ่อใหญ่กับของหวานครับผม กับน้ำแดงเนาะ เอ้า พี่น้องนะครับ
งวดก่อนมันแปดศูนย์สองเนาะ มีบางคนคนเพิ่นก็แปลสองศูนย์ศูนย์สอง
เออ วันนี้หนาวหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ